พามาดูความอลังการของการจัดงานบอนไซระดับโลกนะครับที่เราต้องดูไว้รู้ไว้เพราะว่าจะได้เป็นมาตรฐานจะได้รู้ว่าต้นสวยคืออะไรนะครับบอนไซสวยๆคือยังไงแล้วทั่วโลกต่างประเทศเขาเล่นอะไรเล่นยังไงกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนานะครับวงการบอนไซบ้านเราและที่สำคัญนะครับพอเราดูเยอะๆนะครับเหมือนกับการดูพระเครื่องนะครับเราจะเป็นเองครับเพื่อนๆมันจะอยู่ในจินตนาการมันอยู่ในความคิดมันจะอยู่ในจิตสำนึกทำให้เราทำไม้ออกมาได้สวยนะครับอย่างที่นี่นะครับบอนไซนะครับมหกรรมบอนไซของจีนนะครับโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนเรื่องของการขายนะครับมีการจำหน่ายนะครับจัดเรียงแบบนี้นะครับก็ไม่ได้จัดเรียงให้แบบโดดเด่นมากนะครับก็จะเน้นแบบปริมาณให้ได้เลือกกันด้วยนะครับนี่นะครับเขาก็จะมาเลือกหากันนี่นะครับทั้งเวิ้งเลยนะครับเส้นนี้ทั้งเส้นนะครับ จะเป็นงานขายก่อนแล้วก็งานโชว์เนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับด้านในหอด้านแล้วก็เป็นสวนด้านในนะครับอันนี้เห็นเรียงรายกันเป็นแถวยาวแบบนี้นะครับก็คือ ตัวการออกร้านของ เพื่อนๆนะครับของร้าน คนที่เล่นบอนไซต่างๆพอมาอยู่ด้านในนะครับนี่ฮะก็จะเป็นเรื่องของต้นไม้แล้วนะครับต้นบอนไซโคนคู่แบบนี้นะครับโคนคู่ของจีนเนี่ยทำได้สวยมากเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีหลายแบบแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะชอบทำต้นเล็กๆไว้ข้างล่างด้วยนะครับชอบมากเลย นะการไล่กิ่งของเขาอาจจะไม่ละเอียดมากนักแต่สวดทรงเนี่ยจะเป็นลักษณะที่สมดุลแล้วก็ มีความตวัดคล้ายๆพู่กันด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ยโคนคู่ของเขาสวยงามมาก ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นมุมของสนนะครับต้นสนเป็นหลักนะครับมีการเล่นซากทำพุ่มอย่างสวยงามนะครับบางต้นก็จะถูกริดใบออกทั้งหมดแล้วก็มีสวนป่าด้วยนะครับเมื่อกี้แวบๆนะครับนี่นะฮะเป็นผลไม้เป็นลูกๆมาเลยก็มีนะครับผลส้มมาเลยนะครับ ปุ๋ยเขาดีจริงๆครับเร่งได้นะครับให้อยู่ในช่วงที่ประกวดในช่วงโชว์นะครับนี่โหป่านะครับป่ารากเดียวต้นทรงบัณฑิตรากโยงมาหมดเลยนะครับโหต้นไม้สวยๆนะครับเขาจะเน้นโคนที่สวยงามนะครับแล้วก็พุ่มที่มีสัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ ได้ต้นที่สวยงามมากๆครับเพื่อนๆนี่นะฮะ นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นทรงต้นมาตรฐานเลยนะครับเนี่ยนะฮะเขาก็จะ เล่นไปตามจินตนาการแต่พวกนี้รู้ไหมครับเพื่อนๆเขาจะมีทรงที่แบบเหมือนอยู่ในตำราเลยนะครับพวกเนี้ย นะครับ แต่ว่าตำราเขาเนี่ยมีความละเอียดมากแล้วก็มีหลายๆแบบมากเลยนะครับ จริงๆแค่ดูรูปก็เพลินนะครับตำราที่แบบเขาเขียนแบบเป็นเหมือนลายพู่กันนะครับ พวกนี้เขาเล่นมาเป็นพันๆปีครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ของเขาเนี่ยเยอะมากๆเราต้องดูและจดจำไว้นะครับว่าความสวยงามความ ศิลปะของเขานี่คืออะไรและอยู่ตรงไหนนะครับ จดจำไว้แล้วก็มาสร้างเป็นบอนไซในแบบฉบับของเราครับเพื่อนๆนำข้อดีของเขามาสร้างอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทรงบัณฑิตทรงต้นสูงทรงบัณฑิตอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวล่ำๆเสมอไปนะครับทรงต้นหลายๆแบบหลายๆแนวเนี่ยนะครับ หลายๆคนยืนมองจ้องเลยนะครับเนี่ยนะ มันจะมีเอกลักษณ์มีศิลปะของเขานะครับทั้งที่บางอย่างเราก็มองว่าอาจจะไม่สวยมากแต่บางคนชอบ นั่นก็คือความชอบส่วนบุคคล นี่นะ เป็นลูกเป็นลูกมาเลยอันนี้โอ้โหเน้นพันธุ์ที่แบบเป็นผลเลยนะครับ ออกดอกออกผลคือเร่งกันมาช่วงนี้เลยนะครับเล่นปุ๋ยได้สุดยอดเลยนะผมว่านะก็คือทำให้ออกดอกออกผลช่วงนี้ได้นะครับ ช่วงที่จะวางโชว์วางประกวด แต่ละต้นนะครับโอ้โห อันนี้ถ้าเก็บผลไปขายก็น่าจะได้หลายบาทกันนะเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปนะครับนี่ครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะเนี่ยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนต้นทรงบัณฑิตทั้งหลายนะครับทรงบัณฑิตก็เป็นแอบสแต็กชนิดหนึ่งนะครับมองก็เพลินนะครับเป็นจินตนาการเป็น ทัศนคติเป็นค่านิยมเป็นแนวคิดของนักสร้างนะครับที่ออกสื่อสารออกมาผ่านต้นไม้นะครับ นี่นะครับไม่มีใบเลยนะครับมีแต่ลูกก็มี อันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่งดงามนะครับนี่นะฮะทรงเอี้ยวๆแบบนี้แล้วก็ไล่ไปตามเหมือนต้นไม้ที่ กำลังเอนแล้วก็พยายามสู้เฉียงออกมาอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่นะเราก็แล้วแต่จินตนาการเหมือนการดูรูปภาพเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับแต่พวกนี้นะครับเขาจะมี หลักการในการทำกิ่งไล่กิ่งอยู่นะครับก็คือ จาก1เป็น2 2เป็น4นะครับจากแตกไปเรื่อยๆแล้วก็ทำจากกิ่งใหญ่ไปกิ่งเล็กนะครับให้มีขนาดที่ลดหลั่นกันไป นี่ก็คือหลักการเบื้องต้นของการทำงานบอนไซแต่ว่า นอกนั้นก็คือเราจะต้องดูตามหน้างานดูตามจินตนาการของเรานะครับ นี่นะครับโอ้โหต้นนี้สวยงามมากเลยนะครับไม่รู้จะเรียกทรงอะไร กลุ่มกอหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับทรงต้นนั่นแหละครับเดี๋ยวถ้ามีกลุ่มข้างในก็จะเหมือนมี ต้นแยกออกไปแต่รวมกันอยู่นี่นะครับต้นเล็กๆแบบนี้นะครับเขาก็จะนำมาตกแต่งให้คู่กับ ตัวต้นใหญ่ๆด้วยนะครับเพื่อที่จะให้องค์ประกอบเขาสมบูรณ์นะครับนี่นะเขาจะวางกันแบบนี้ วางผานกีนะครับวางต้นไม้อย่างเงี้ยต้นตกกระถางกับก็จะมีต้นเล็กๆด้านล่างนะครับทำให้มันองค์ประกอบมันสมส่วนมันเป็นศิลปะของการจัดวางเป็นศิลปะของการจัดสวนด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนหนึ่ง นี่เลยนะฮะ ซากเซอร์ของเขานี้ก็คือสวยงามมากนะฮะ เป็นไปอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ ถ้าสนนี่ก็คือแน่นอนนะครับอีกประเทศหนึ่งก็คือญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวว่างๆอาจจะนำมาให้ชมนะครับวันนี้ชมที่ประเทศจีนไปก่อนนะครับงานนิทรรศการของเขานี่ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะตั้งวางแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้อยู่ในระดับสายตาแล้วก็ให้พื้นหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะคอนทราสต์กับต้นไม้ให้เขาโล่งๆเพื่อจะให้ได้เห็นทรวดทรงกันอย่าง เต็มอิ่มนะครับ บางคนก็ไปนั่งจ้องยืนจ้องเป็นชั่วโมงนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสนามฟุตบอลอะไรสักอย่างที่นำมาจัดนะนี่ก็เป็น ตัวผลงานต่างๆของศิลปินระดับเบอร์ต้นๆของประเทศที่นำมาประกวดนำมาจัดโชว์นะครับ นี่เลยนะครับก็ทำเป็นเหมือนตัวกำแพงจีนนะครับเป็นศิลปะของเขา ถือว่าทำได้ยิ่งใหญ่และงดงามมากนะครับเป็นงานระดับ โลกที่เราก็ควรจะดูไว้เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับนี่นะฮะต้นต่างๆทรงต้นทรงกลุ่มกอ รากโยงนะครับโอ้โหบอนไซจิ๋วนะครับนี่เขาวางบอนไซจิ๋วได้สวยมากนะเขาจะวางเป็นกลุ่มๆนะครับเพื่อนๆบอนไซจิ๋วต้องวางเป็นกลุ่มๆนี่จะสวยงามมากโอ้โหตกกระถาง สุดยอดนี่ก็คือภาพมุมบนนะฮะ ที่อยากจะให้เห็นว่านี่เขาก็จัดเป็นโซนๆจากต้นเล็กไปต้นใหญ่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเยอะมากและใหญ่มาก ทำอะไรไม่ได้ทำเล่นๆนะครับประเทศจีนโอ้โหใหญ่จริงๆ บอนไซแทบจะเป็นไม้ล้อมบ้านเราไปเลยนะครับเนี่ยฮะหลังๆเนี่ยต้นใหญ่เบิ่มเลยนะครับเนี่ยไม่สุดนะครับยังไม่สุด ทั้งถนนเลยก็ว่าได้นะฮะโอ้โหถ้าไปนี่แบบถ้าไปแล้วเจอช่วงแบบที่เขาจัดดีๆเนี่ยนะครับผมว่าคนที่รักต้นไม้น่าจะชอบมากๆเลยนะครับนอกจากจะไปเสพงานศิลปะยังได้ความรู้ยังได้แนวคิด นะครับยังไปเรียนรู้กับเขาได้เยอะๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับโอ้โห ทำได้ถึงจริงๆเนี่ยนะครับแค่ตรงนี้นะครับยังไม่รวมพื้นที่อีกข้างในนะฮะอันนี้ก็คือแค่บริเวณถนนที่เป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยข้างในนะครับเนี่ยโอ้โหดูสิลึกเยอะมากเลยนะเดินทั้งวันนะครับสู้เลยนะครับแบบนี้โอ้โห จะ ดูทุกต้นเลยนะครับเนี่ยดูสิครับเพื่อนๆสวยแค่ไหนเนี่ยดูสิครับเนี่ย ถือว่าไม่ใช่ทรงแปลกนะแต่บ้านเราจะเรียกทรงแปลกแต่ที่จีนเนี่ยเขาจะชอบนะครับเป็นปกติของเขาผมว่าเป็นทรงปกติของเขา นะครับตามจินตนาการและตามการตวัดของผู้กันนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเขาจะชอบทำกิ่งที่แบบถ้าเป็นทรงต้นเขาชอบทำกิ่งยื่นๆให้มีกิ่งมีแบบฝั่งหนึ่งที่ยื่นยาวๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ผมจับได้นะเห็นไหมฮะเขาจะมีกิ่งที่ยื่นๆแบบนี้นะสวยดี ส่วนตกกระถางนี่จีนนี่สุดจริงๆนะครับเจ้าพ่อตกกระถางเลยนะครับต้องอยู่ที่จีน เนี่ยเพื่อนๆดูไว้นะครับ นี่คือผลงานของศิลปินระดับโลกและเบอร์ต้นของโลกนะครับในการนำมาจัดวางนำมาจัดโชว์ เนี่ยนะครับ โคนคู่นี้ก็คือทำได้สวยมากนะครับของจีน แล้วก็ไอตัว ทรงสะพานโค้งเนี่ยนะครับ เห็นบ่อยนะครับที่จีนเนี่ยนิยมนะครับเหมือนเป็นมังกรนะครับเพื่อนๆเขาจินตนาการให้เหมือนแบบเป็นโค้งเป็นสะพานแล้วก็เป็นต้นไม้ขึ้นมาข้างบน นี่นะครับทรงต้นนะครับต้นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คล้ายๆมะขามนะเพื่อนๆนะแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์มะขามจริงหรือเปล่า สวยเลยนะครับ โคนรากแต่ละอย่างเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้จงใจให้แบบมันเรียงอย่างรากเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เรียงกันขนาดใกล้ๆกันเรียงรากรอบนี่ก็ไม่สวยนะครับ ก็ต้องเป็น ตัว รากที่แบบมันเหมือนธรรมชาติอะทำยังไงก็ได้ให้เหมือนต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาตินะครับมันจะดูมีศิลปะมีเล็กมีใหญ่บ้างอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นต้นสนที่ซากสวยมากๆเลยเพื่อนๆ ดูบึกมากเลยครับอารมณ์แบบ คล้ายซูโม่จริง เนี่ยนะครับก็นิยมที่จะริดใบกันไว้ด้วยนะครับบางต้นที่เขาต้องการศิลปินต้องการจะโชว์พวกกิ่งก้านแล้วก็โคน ไม่อยากให้ใบบดบังเขาก็จะริดใบมานะครับเขาก็จะเอามาโชว์แบบนี้ นี่นะครับเห็นไหมครับกิ่งเขาจะยื่นๆนะเพื่อนๆเขาจะมีกิ่งยื่นๆเนี่ยทรงสะพานโค้งที่ผมบอก นะครับจะเจอบ่อยเหมือนกันเป็นหนึ่งในทรงในตำราของเขานะครับ อันเนี้ยเหมือนจะเหมือนกับว่าไม่ทรงไม่ใช่ไม่มีหน้าไม่มี pattern จริงๆมี pattern ครับเขาจะมีตำราในการทำอยู่ว่าทำแบบไหนถึงจะสวยคนเอ็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีในตำราหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยตกกระถางของเขา นะฮะ เนี่ยทรงต้นของเขาเป็นอย่างเงี้ยนี่ป่ารากเดียวเพื่อนๆโอ้โหสวย นะครับรากโยงๆก็มีนะครับทรงต้นธรรมชาติ นะครับสวนป่ารากเดียวนี่ทำได้จับใจมากเลยเพื่อนๆทรงต้นแบบเนี่ยเขาจะทำแหลมๆยื่นๆเนี่ยจะมีกิ่งแบบเหมือน กายปลายพู่กันที่เขาเป็นตัวหนังสือของเขาอ่ะเพื่อนๆมันจะออกมาจากวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะดูนะครับรากของเขา ดูต้นนี้โอ้โหนะครับนี่โอ้โห สวยมากเลยเมื่อกี้นะครับต้น ซูโม่ใหญ่บึกเลยนะครับโอ้ต้นไม้แต่ละต้นอันนี้ก็อยู่ในแกลเลอรี่แล้วเพื่อนๆ แกลเลอรี่ข้างในนะครับ โอ้โหสนนี่คือแบบละลานตาบอกได้แค่คำเดียวจริงๆเพลินนะครับขนาดผมพากไปมันยังเพลินเลยนะครับก็พาเพื่อนๆมาดูยาวๆอ่ะเพราะว่าอยากให้หลายๆคนก็ไม่มีโอกาสได้ไปโอ้โหต้นนี้ มันเหมือนจะ มั่วนะแต่มันไม่ใช่เพื่อนๆโอ้โหมันโอ้ได้รางวัลด้วยมันไม่มั่วแล้วเพื่อนๆเนี่ยนะโคตรเคี้ยวโอ้โห สวยจัดอะ ซากเซิร์กนะครับนี่นะครับเขามีการวางแผนออกแบบ เนี่ยครับแล้วนะครับเพื่อนๆดูสิ ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เราต้องช่วยกันนะครับเพื่อให้วงการบอนไซไทยของเราเนี่ย ก้าวไปให้ได้เพื่อนๆพัฒนากันต่อไปนะครับสำหรับมือใหม่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับมันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดครับต้อง เริ่มฝึกแล้วก็เริ่มทำนะครับมีอะไรก็สอบถามกันได้ทาง inbox อะไรเงี้ยถ่ายรูปส่งกันมานะครับสอบถามกันได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับตลอด นี่นะครับต้นสน จัดเป็นชั้นๆเลยนะครับชั้น1ชั้น2นะครับโอ้โหเรียงยาวเป็น ตัวนี้เป็นหอที่แบบใหญ่มากอะนะครับนี่โอ้โหกลางแจ้งครับเพื่อนๆนะฮะเขาก็จะจัดให้อยู่ในระดับสายตาเนาะแล้วก็เขาก็จะมีตัวบอร์ดที่จะบังอาจจะเป็นสีดำสีขาวก็ได้นะครับให้มัน contrast กับต้นไม้นะแล้วเขาก็จะวางไว้นะครับ ถ้าร้อนก็กางร่มกันเข้ามาดูนี่ก็เป็นซุ้มนะครับก็น่าจะเป็นซุ้มขายของนะครับแล้วก็บางต้นนะครับเพื่อนเขาจะตั้งเดี่ยวๆแบบนี้โดยที่ให้อยู่กับธรรมชาติไปเลยให้เสพแบบธรรมชาติก็มีนะครับก็แล้วแต่ว่าศิลปินเนี่ยจะเลือกไปวางในบริเวณไหนมุมไหนครับ